ก่อนถึงมือหมอ โดยศปก.อำเภอเมืองกำแพงเพชร จากข้อมูลในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่อำเภอเมืองกำแพงเพชร พบผู้ป่วยติดเชื้อมากกว่า 60 ราย ซึ่งผู้ป่วยแต่ละรายก่อนจะถึงมือหมอนั้น มีขั้นตอนการปฏิบัติการของทีมสอบสวนโรค และทีมสนับสนุนอำเภอเมืองและระดับจังหวัดที่ต้องเข้าดำเนินการในพื้นที่ทันที ที่ได้รับข้อมูลผู้ป่วยติดเชื้อ เพื่อสอบสวนไทม์ไลน์ของผู้ป่วย ค้นหาผู้เสี่ยง เพื่อให้สามารถควบคุมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคมิให้ขยายสู่ประชาชนในวงกว้าง ในการดำเนินการของศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเมืองกำแพงเพชร ได้กำหนดโครงสร้างในการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไว้ 3 ส่วน คือ ส่วนการสอบสวนโรคและดูแลด้านสุขอนามัย ได้แก่ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองกำแพงเพชร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และอสม ส่วนการควบคุมพื้นที่และคน ได้แก่ที่ทำการปกครองอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชรบ และเจ้าหน้าที่ประจำสถานที่กักกันของรัฐ Local Quarantine ซึ่งประกอบด้วย ปลัดอำเภอ เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ เจ้าหน้าที่ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล และสมาชิกอส ส่วนการสนับสนุน ได้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ขั้นตอนก่อนเข้าปฏิบัติการ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร และโรงพยาบาลกำแพงเพชร จะส่งข้อมูลผู้ป่วยมาให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองกำแพงเพชร เพื่อแจ้งให้ทีมสอบสวนโรคอำเภอเข้าดำเนินการ และแจ้งอำเภอ เพื่อสั่งการให้กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และชรบ เข้าควบคุมพื้นที่ จัดระเบียบกลุ่มผู้เสี่ยง ตลอดจนอำนวยความสะดวกแก่ทีมสอบสวนโรค ทั้งนี้หากมีผู้ป่วยหลายราย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะให้ทีมสอบสวนระดับจังหวัดเข้าร่วมปฏิบัติการด้วย ในส่วนของการสอบสวนโรค ทีมสอบสวนโรคจะแบ่งเป็น 3 ชุด ประกอบด้วย 1. ชุดสอบสวน จะทำการสอบสวนไทม์ไลน์ของผู้ป่วย เพื่อหากลุ่มเสี่ยงที่สัมผัสกับผู้ป่วย จากนั้นคัดแยกเป็นกลุ่มผู้เสี่ยงสูง คือกลุ่มผู้สัมผัสใกล้ชิด และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ป่วยโดยตรง โดยไม่สวมอุปกรณ์ป้องกัน กลุ่มผู้เสี่ยงต่ำ คือกลุ่มผู้ที่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ป่วยโดยตรง หรือมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เสี่ยงสูง แต่มีการป้องกันตัวเป็นไปตามมาตรการ 2. ชุดเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจหาเชื้อ สวอป ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นการเฉพาะ มีหน้าที่เก็บตัวอย่างจากผู้เสี่ยงสูงนำส่งแล็บเพื่อตรวจหาเชื้อ 3. ชุดปกครองอำเภอทำหน้าที่อำนวยความสะดวกเตรียมพื้นที่ให้ชุดสอบสวน ชุดเก็บตัวอย่าง และสืบหาข้อมูลของกลุ่มเสี่ยงสูงเพื่อประเมินความเสี่ยง โดยพิจารณาจากความประพฤติส่วนตัว สภาพบ้าน และภูมิสังคม โดยหากเหมาะสมจะให้กักตัวที่บ้าน Home Quarantine แต่หากสภาพแวดล้อมไม่เหมาะสม จะส่งกักตัวในสถานที่กักกันของรัฐ Local Quarantine โดยจะมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการรับส่งผู้มีความเสี่ยงสูงเข้าสถานที่กักกันต่อไป การกักตัว การกักตัวในสถานที่กักกัน Local Quarantine จะกักตัวให้ครบ 14 วัน และระหว่างการกักตัวจะต้องส่งตรวจหาเชื้อรอบที่ 2 หลังจากที่มีการตรวจหาเชื้อรอบแรกผ่านไปแล้ว 7 วัน หรือหากในระหว่างที่มีการกักตัว ผู้มีความเสี่ยงสูงมีอาการผิดปกติ เจ้าหน้าที่ประจำสถานที่กักกัน จะแจ้งชุดสวอปเข้าดำเนินการตรวจหาเชื้อทันที กรณีผลการตรวจเชื้อจากแลบยืนยันติดเชื้อเป็นบวก เจ้าหน้าที่ประจำสถานที่กักกัน จะต้องเตรียมความพร้อมให้ผู้ป่วย ก่อนที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรจะมารับตัวเข้ารักษา และหลังจากนั้นสมาชิกอสจะเข้าทำความสะอาดห้องผู้ป่วย ภายใต้การควบคุมของเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ ตามมาตรฐานทางการสาธารณสุขต่อไป กรณีผลตรวจเป็นลบไม่พบเชื้อ ผู้มีความเสี่ยงสูงจะต้องกักตัวให้ครบ 14 วัน และทางราชการจะออกหนังสือรับรองการผ่านการกักตัว หนังสือรับรองผลการตรวจหาเชื้อให้ทุกคน รวมทั้งประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ รับตัวผู้ผ่านการกักตัวกลับภูมิลำเนา พร้อมให้คำแนะนำการปฏิบัติตนตามหลัก DMHTT ต่อไป จากขั้นตอนที่นำเสนอจะเห็นได้ว่ากระบวนการสอบสวนโรค ตั้งแต่การควบคุมพื้นที่การสอบสวน การเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจหาเชื้อ การกักตัวต้องใช้บุคลากรทั้งจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ รพสต อสม ปลัดอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชรบ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นจำนวนมาก ต่อผู้ป่วย1ราย ซึ่งบุคลากรเหล่านี้ทำงานไม่รู้เหน็ดเหนื่อย เพื่อควบคุมมิให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโรค ทีมสอบสวนโรคต้องเข้าสอบสวนไทม์ไลน์และกลุ่มผู้เสี่ยง ซึ่งบางเคสมีมากกว่า 20 คน ให้แล้วเสร็จในเร็วที่สุดเพื่อคัดกรองผู้เสี่ยงสูงเข้ากักกัน หากกักกันที่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน อสม ชรบ รพสต ต้องกำกับให้อยู่ในพื้นที่กำหนด หากกักกันที่กักกันของรัฐต้องมีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง บุคคลเหล่านี้ทำงานอย่างทุ่มเท เสียสละไม่ใช่อื่นใด แต่นี่คือหน้าที่ที่จะสร้างความปลอดภัยให้ทุกคน ศปก.อำเภอเมืองกำแพงเพชร จึงขอความกรุณาจากทุกท่าน ได้ปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันเชื้อโรคที่ได้กำหนด หากพลาดพลั้งเป็นผู้ติดเชื้อ หรือเป็นผู้เสี่ยง ขอความกรุณาได้แจ้งข้อมูลที่ถูกต้องเป็นจริง ให้กับทีมสอบสวนโรค เพื่อให้หยาดเหงื่อความทุ่มเทของพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้สูญเปล่า และพวกเขารู้ว่าภารกิจอันหนักอึ้งครั้งนี้จะมีเวลาสิ้นสุด เพื่อจะได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ในเร็ววัน